สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ วันที่ 7-13 ตุลาคมนะคะ การงานนะคะ เราเริ่มที่การงานเลยเนาะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยนำทางคนที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ สัปดาห์นี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่พรหมญาณอวยพรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ มี ความ ติดขัดเนาะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ มีอุปสรรคอะ ติดขัดบางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ น่าจะมีอุปสรรคหรือติดขัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ งานที่คุณคาดหวังหรือว่าอยากจะได้เนี่ย อาจจะยากสักหน่อยในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่รองานอยู่นะคะ รอสักหน่อยเนาะ งานที่ได้งานหรือตำแหน่งที่คาดหวัง งานที่คาดหวัง น่าจะยังไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ มีความเครียดวิตกกังวล ย้ำคิดย้ำทำเนาะ มันมีความติดขัดอะมีบ่วงนะคะ ไม่รู้ว่าติดด้วยผู้ใหญ่หรือว่าติดด้วย เพื่อนร่วมงานกัลยาณมิตร หรือว่างานใดที่คุณรออยู่หรือว่า โปรเจกต์หรือว่าตำแหน่งเนี่ยคือเหมือนมีคนได้ไปแล้วอะไรประมาณนี้คุณอาจจะต้องรอนะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะส่วนข้อตกลงหรือว่าการเซ็นสัญญาหุ้นส่วนหรือต่างประเทศใดเนี่ยอาจจะมีการติดขัดเรื่องเอกสารหรือว่าการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะลองดูนะคะจริงๆก็มีเกณฑ์เดินทางนะคะแต่มันติดเอกสารลองเช็คเอกสารดีๆให้มั่นใจนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากเดินทางหรือว่าข้อตกลงใดอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นในทิศทางที่คุณคิดสักเท่าไหร่นะคะมันยังมีไพ่แบบติดบ่วงอ่ะดึงรั้งหรืออุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่ยังดึงอยู่นะคะอยากจะเดินทางก็เหมือนจะได้ไปก็ไม่ได้ไปอะไรประมาณนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ เหมือนมีการติดขัดบางสิ่งบางอย่างเนาะ ประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องงาน จริงๆจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือว่าผู้ใหญ่ที่ดีหรือคนสนับสนุนที่ดีอ่ะ แต่ทำไมมันมีไพ่ติดบ่วงเนาะมีติดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าติดสิ่งใดหรือแม้แต่คุณอยากจะย้ายงานย้ายตำแหน่งโยกย้ายเนี่ยก็ยังไปไม่ได้ยังติดอ่ะอาจจะต้องจัด จัดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนจะไปอาจจะต้องตัดบ่วงให้ได้ก่อนเช่นเคลียร์งานให้ดีทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนที่คุณจะไป ประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีอะไรที่ยังเดินไม่ได้ยังก้าวไปไม่ได้นะคะต้องจัดการกับปัญหาที่มันยังคาราคาซังอยู่ก่อนคุณถึงจะ บินได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินการเงินจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ โอ้ไพ่ขึ้นมาซ้ำนะคะพระรามกับนางสีดาเนาะ การเงินมันไม่ค่อยเสถียรนะคะ แต่ก็จะผ่านไปได้นะคะจริงๆจะเอาอยู่อ่ะเอารอดเอาอยู่การเงินจะผ่านไปได้นะคะแต่มันก็ผ่านไปแบบเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ผ่านไปแบบเหนื่อยแต่มันก็ยังไม่ค่อยเสถียรอะไม่ว่าจะเป็นการเงินของบริษัทนะคะ การเงินในบัญชีของคุณเอง <laughs> ก็ระมัดระวังเนาะอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินหรือเสียเงินให้กับคู่ครองคนรักนะคะกับลูกกับหลานกับการซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านหรือว่าการที่เราต้อง ต่อเติมบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้การเงินไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่แต่คุณก็ยังเอาอยู่และผ่านไปได้นะคะ แค่อาจจะต้องแบบ มันต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าใช้เงิน หรือว่า งบประมาณบานปลายเนี่ยอันนี้ให้ระวังนะคะแต่ก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่เนาะสาธุนะคะค่าใช้จ่ายก็เกี่ยวกับที่บ้านเด่นโดดเด่นมากเลยนะคะมีเกณฑ์อะไรที่ต้องซ่อมบ้านมีเกณฑ์อะไรที่ต้องซ่อมรถหรือว่ามีเกณฑ์อะไรที่แบบมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากับลูกกับหลานหรือคนรักอย่างเงี้ย นะคะ สู้ๆนะคะผ่านไปได้แน่นอนนะคะในสัปดาห์นี้เรื่องเงินเนาะทีนี้เรามาดูความรักนะคะความรักจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะความรักความสัมพันธ์เนาะสุขกายสบายใจดีนะคะเรื่อยๆเนาะ ไพ่เทพบุตรยุติธรรมนะคะการได้รับความยุติธรรมเนาะ ใครที่ มีปัญหาการที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลหรือใช้คดีความก็ระมัดระวังนะคะแต่ก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะไพ่ใบที่3ทศกัณฐ์ออกรบระมัดระวังเรื่องวุ่นวายใจ เรื่องให้ปวดหัวเรื่องความใจร้อน ระมัดระวังอารมณ์นะคะอาจจะมีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจชั่งใจต้องเลือกสักหน่อยในสัปดาห์นี้นะคะเลือกที่ใจเย็นจะดีกว่าใช้เหตุและผลในการตัดสินใจหรือพูดคุยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่ใจเย็นเนี่ยก็มีเหตุให้ถึงขั้นวุ่นวายใจร้อนรนร้อนรุ่มหรือทะเลาะวิวาทกันได้ทีเดียวถึงขั้นแบบรุนแรงถึงการใช้ทนายความก็เป็นไปได้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะของคนที่เกิดวันพุธนะคะส่วนคนโสดนะคะส่วนโสดก็ใจเย็นเนาะมันมีการต้องตัดสินใจการต้องเลือกนะคะอาจจะมีคน2คนหรือมากกว่า2คนเข้ามาให้คุณเลือกสรรก็เป็นไปได้ระมัดระวังดีๆนะคะใจเย็นๆในการเลือกในการตัดสินใจนะคะเพราะว่า มันต้องใช้เหตุผลและดูว่าเราอยู่กับใครแล้วสุขกายสบายใจนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ขึ้นของความร้อนอกร้อนใจความใจร้อนหรือแม้แต่คนนั้นเขาโสดจริงหรือเปล่าก็เลือกดีๆด้วยนะคะ สิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราชั่งใจนั้นน่ะ ถ้าเลือกดีก็ดีไปถ้าเลือกไม่ดีนี่โอ้โห วุ่นวายปวดหัวร้อนรุ่มในชีวิตเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆในการตัดสินใจนะคะอย่าด่วนสรุปหรือตัดสินใจ โดยที่ไม่ใช้เหตุผลหรือหัวใจนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะมันมีไพ่ทั้ง ความสุขกายสบายใจและไพ่ที่แบบโอ้โหร้อนรุ่มวุ่นวายใจเลยนะคะคนโสดก็ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้เช็คดีๆด้วยนะคะว่าเขาเป็นโสดจริงหรือเปล่านะคะอ่ะประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะและนี่คือสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะมัน ช่วงสัปดาห์นี้นะคะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยกรวดน้ำลงดิน นุ่งขาวห่มขาวมังสวิรัติกินเจได้ยิ่งดีมากเลยนะคะจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆอุปสรรคที่ติดขัดจะได้หายไปนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ